มาสูงค่ะพี่น้องประเทศไทยตกันในวันที่สิบเจ็ดเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบสี่ค่ะเมื่อได้เฮาคำมาด้วยเงาลายจุ่มวันให้กาปอเต็ดอันนั้นก็ซึกโคเขียวหาสอกเตาลำเวียดลำเวียงจุงโคลายไปเย้าแลจุ่มวันให้ไปลือลาซีซีก็คลายวงกลางน้ำจางเลขูลำห้องเอาปีห้องเอาน้องเขาเสเลมาหล่อตึกดับสิกของเสียวขึ้นสิ่งใดเมื่อว่าเยาก็มือซึนที่เรียกว่าเตียบทับกันแกมไว้ที่ละเอลวงในเมื่อนั้นสามแสงหูโขลอยตองสี่กองอันอยู่วงกลางโขลำน้ำจางเยาก็ลายค่ะปองว่าเนียนเขียนสามจีเวียงปีเสียนปลายลัดกว่าอันยำกันดีหูโขอันว่านั้นจุมันให้ตายหมัดสามสิบไปจุมันให้เอาโดรนเขามาเกากาของจุมันให้ลู่แล้วตีในจุงโคเขียวกาปอได้ไล่ห้องเอาปิดุจิตเจ็ดห้าแปดวันป่าน้องกามาจันหลักเอากาเขาปอกขึ้นอันยากินหมักไข่ไก่อาบนั้นก็หมักไข่เป็ดอาบนั้นก็หมักขู่อันมกอยู่จอมเสียนดาสายด้านปีนอกทั้งหลายจุ่มไหลเผลอกลางได้อำหูย้อนโคเขียวย่าเมืองลู่จู่เมืองหามห้องเอาจื้อคือได้ปีน้องมันมากินข้าวสารก้นเมืองได้เพียวมวยสังขาก้นเมืองแหล่ต้าตึกตาเตียนโตไตกับในได้มาตายมาตีหูขูในที่เรียกว่านำไว้ปีน้องทั้งหลายปออ่ำมืดคือหูจักคนในพื้นดีแต่ได้ไล่ข่าวซะในอยากจุมันให้คัดใจเสด็จสอกเตาย่าเข่งต้าอยู่ที่ดิก่อสิโคไลเตตึกอยู่ที่ดิโคเขียวมีดังคัดใจปีนอทั้งหลายอันนี้ก็ลีอามน้ำใจเขาไว้ปลายตายปอดห้องขึ้นกาปอดได้เย่าก็มาหย่องปอดจานจุ่มกวนหลงวันให้กินหมากเม็ดน้ำป่นดีมันน่าสิเดด้วยได้ดอได้เป็นยันสุป้ออ่ำเมาหมากเม็ดก็ ป้องว่าจุ่มปอดอกคงเขาเมียน่ะกุ้มทิ้งกุ้มกำจุ่มมันให้เยียวยาดีงะ ก็ใน จังไรหาตึกหายื้อของเสียวขึ้นถึงได้เลยไล่ทำกัน อีดีเสียนไปก็วนอยู่ว่า ไต้ตึกกันก็ลีไต้ตู้ปอมก็อย่า ลองเต็มแค่ละกุ้ยน่ะ ซ้ำมาอยู่ติ๊กติ๊ก ยื้ออยู่ติ๊กติ๊ก เก้าอยู่ติ๊กติ๊ก มีลองเป้กินคนเมือง เต็กเต็งคนเมือง เลียนเคียน อุบอยู่ซื่อในอ่ำหู้เดียวปีนอทั้งหลาย กุ้ยกาอันมาตายนั่น สางชื่อว่าไต้เจียเจียตัวไหนก็ลีเสลาย สายใจจันปาตะ ย้อนเป็นลูกหลานปู่หมอนและปู่นาย อะไรว่าเฮ็ดซึกในจุมวันให้โคเขียว ปีหน้าทั้งหลาย ตายสามสิบปลายเนี่ยตั้งตายตั้งหมัด ก้าในเขาเรียกเตียวใส่โดนเขามาให้มาสอก นะ เอากามาลือเสแต่ใจโดนสอกเต่า กุยกากาเขาในญากินวันดัง ความแล้ววันกันเลียนไปก็มี เลื่อนสุดมา จุ้มปิดุจิตเจ็ดห้าเปลี่ยนวันป่าน้องกา มา หลักหลักจันจันถูถูไทยไทย เสียแล้วเอากาวันให้ปอกมือขึ้นว่าสิเนี่ย จุ่มวันให้คู่เขียวก่อนอ่อนมาสุกสักเกาหญ้าเฮาอยู่แน่มีลมมหาสี เมื่อหัวก้นมันตกซุ่มตายมาใจล้ำทนเย่าเนี่ย อันนี้ป้องนี้กวนเมือง ในพื้นที่เท่านั้นปีนอะไร สามเสียงหูโคลอยตองสี่ก้องสี่กุ้ง เจ้าได้อยู่เลียนเคียนดีละลาโคลำน้ำจางแล เวงลายค่ะ จุมวันให้ ตื่นด้วยหันซึกได้ปอจานเป็นยาสุ จุมวันให้ตื่นหันโคลายเป็นผู้เขียน จุมวันให้เป็นจุมก่อการเพียวมวยเจ้าคือในเมืองใด เขาลืมม้วน อันโคเขียวเฮ็ดอยู่วันเมื่อไหร่ตาจุ่มไหลตาเผย น้ำตอนพรดีนั่น ซ้ำเป็นผา ตาได้ไล่ลุ่มๆเนี่ยโคเขียวเลยวนดีเนี่ย จุ่มบ้านให้นั่นตีเตียกนึงนี่เจ้าคือเมืองสันลอยอินนี่ เมืองเฮาเนี่ยเป็นลำพาน เหล่เถื่อน พอเหล่เถื่อนได้ หนึ่งได้ที่ได้มีหมา สองได้ที่ได้มีคนเป่ายื้อ คนลำพาน นะจ๊ะ สามได้เป็นพาราเนี่ยเป็นพาน วันเมื่อได้ป้อมาเตียกนึงก็เหมือนหนังซึกโคลายเป็นพานเป็นหาลำยื้อพาน กวยกะซึกโคเขียวได้เป็นหมา กวยกะจุ่มดังออกโค้งเขาซ้ำเอาหมาในกว่าสู้ กว่าซอกกว่าเต้าหนังหือพานได้เลียนออก เพราะว่าพานเลียนออกเถื่อหน้าเนี่ยจุ่มดังออกโค้งเขาว่าเดียวกองตอกหมามีนาทีเห่าล้ำกันนั่นกวย เตียกนึงที่ไหน อำใจความเรื่องอีสัง ปู่เฮาหมอนเฮาปลุงนาอาเฮาเนี่ยพวกเขาลำพานเนี่ยเป็นจังได หนึ่งที่ได้มีพานสองที่ได้มีหมาสาม ที่ได้มีกวนเป่ายื้อพาน ปีน้าทั้งหลาย เวกาเตียกนึงให้หันว่า จุ่มโคลายในเป็นลำตึกลำยืนในป่าในเถื่อน เจ้าได้นี่ก็เปิ้นไว้เหมือนเขาเป็นพาน โคเขียวซ้ำเหมือนหมา หมาเนี่ยมันเกียกโนมเกียกซอกเกียกเข่า จงพานมีหานั่งเหล่าซื้อได้เนี่ยเปิ้น เปิ้นก็เจอหมากว่าดึกกว่ารวย เพราะมันออกมาในตั้งออกโค้งเขาซ้ำเป่ายื้อพาน แอบปุ่งเตียงมันยื้อพานตายอ่ะ อันเป็นหมาเนี่ยสมบูรณ์ผีบ้ามันอะไร มันเห่อสีมกา เปิ้นไล่พานมาก็เปิ้นปันมันกินฮะ มาเราได้เปิ้นใส่กินมันกันนั่นกุยมันเดียหันน้ำหู ปีน่าอะไร เออเจ้าได้เขาอ่านเกมล็อกเลียนแลอันเปิ้นใจโคเขียวเป็นควันเต้า เฮาวันที่ไหนก็ไม่ไรก็ไหนเด้ จางตกเป็นคาลิบ เปิ้นงำเปิ้นยิบเปิ้นเอาเฮาเฮ็ดควันเต้าเสียอย่างสู่เยี่ยงไม้เปิ้นใครสเตจจริงมึง พอตายมาโคเขียวตาย ป้อมเมืองใต้ไหลมาเลยดองจุมยิบกองป้องจู่เขาทิ้งกุ้มกำ ตีเนี่ย พอการนายไปวนออกก็อย่าไปเป็นก้นเหติลีอยู่โยเนี่ยอันนี้ก็ใครฝากถึง คนเฒ่าคนเกี่วันให้ ให้ปองใจก้นให้ปองใจไตเลยให้ปองใจลองอันเปิ้นงำคอเฮาโลกันวันเมื่อไหร่สีกำเนี่ยใครราที่นั่น อาเซียเป็นพาเนอโคเขียวเปิ้นเอาเฮ็ดมา กวนเป่ายื้อมันทำเหม็นกวนเอาออกคง ปุ่งเตียกพานเลียนออกเหล่ามายาวกองซักพานโน้มได้กว่า ดาวออกคงมันกินเกี่ยวย่อหนำใจหือ เวกามาเราได้เลยเปิ้นได้เลี้ยงมันหามันได้อ่อยมันหามันได้ย่าอยู่ฮะเนี่ย หาพี่น้องอะไร เออในเตียกนึงนี่กัน อึบเปียก็อึบเพียงเปิ้นใจกินเคียงหลายกันนั่นก็เออมาตัวนั้น ให้เฮาป่องใจจึงนั้นเอาไว้ อันนี้ก็จุ่มวานให้โคเขียว ป้ออ่ำหูสังสีอิดก็ได้รายการเตียกนึงนี่ นางฮือเดียมนกอ่ำตื้ออ่ำดัน นางหือเตอำนาสีจานมีเขาอันเบิ่นเอาไทยให้ไทยหน้า เกววันเมื่อได้เปิ้นใจดักสิกมีหมายเขาควายเส ใจ จุงกาโบเด็ดเขามาโทตึกดอยือหำกัน วงการโคลำน้ำจางแลเวียงลายขาเลียนเขียนดีในปีน้องผู้ปันเฮียทั้งหลาย ตีเฮาคาลาวาตกกัน ตีโหโค สามเสียง โหโคลอยดองสี่กุ้ง จุงบ้านให้โคเขียวมีรองลูกได้ สามสิบไป กาก็ก้อย ปอไหลเจ้าจุ่มปิลุจิเจ็ดห้าแปดมาละเอียวอีดำ ถูถูไทยไทยกา เออที่ไหนฮะ นะ อามแค่โคเขียวตายฮะ ป้อเป็นโลหลานคนเมืองได้ ก้วยการถูกดีตายนั่นจุ้มก้นหลงวันให้ อันเป่าเป่าสดสดอันมีอาณาอ้อจ่าอันเจอล็อกหมักออกออปลายวนเถื่อนเถื่อน อ่ำเอาจื้อจากจึงได้เป็นดีดังเสด็จเหตุกัน อะไรก็ตรงตักพี่น้องเขา ข่าวปังตึกในหัวข้อ ที่หนึ่ง สืบเสียได้เฮาคามาด้วยเฉลยเขาลาดว่าเขาตึก ย่อก็ซิม ยื้อถึงเมืองกุด เมืองกุดในป้อเอาปืน ค้นขึ้นบ่ไหนมันเป็นเมืองใด เวกาไหว้สีหมอมันเขากุ้มทิ้งกุ้มกำ มันกว่า เตรียมไม่เขียดเหรียญ หนีจากเมืองกุดได้ให้ตกกับเป็นของมัน ที่ไหนพี่น้องเขาดิตัว Map of Shan State มันเฮ็ด มันกว่าที่จึงยืมหูตกกันน้ำมันเวกาเทียนี่เขาเฮียนซึกสิได้ตึกวันมาได้เพราะไรว่าเมืองกุดก็เป็นเราดีเว้ย อำใจของหมองมันมันซ้ำกว่าสร้างมาเป็นของมัน อันไหนก็อำมันเมียนพอมาได้เทียนี่เขายื้อถึงเมืองกุด เขายื้อถึงหนองเขียว เมืองหลงเจอในเนี่ยก็เป็นรองอัน อ่องมันให้งานเฮาหันทัดตึกทัดตายเลยเกียรติขี่หีกันเจริเขาซิมไล่เกาจีเวียงตีไหน ย่าเมื่อสูในในเฮาลาดไล่ค่ะ ลาดไล่ค่ะเขามีน้ำกัดเลยเขาจะยิงเลย ซึกใต้อันว่านั้นในข้าวตั้งโตสู่ลูกขึ้นมานั่นอันพอน้ำพอตัวในพี่ดอหัน ดีแล้วจุ่มหัด อย่าไปว่ายื้อเวียงล่ะ เกียดขีวานไว้ยังไปไล่ เกียดขีเนื้อเอิ่งไว้ ยังไปมี เวกา พอต้องไม่เข้ามาสมาปอมีคนเมืองย้อนข่าวสารย้อนเงินขิงก้างขิงเหงมาเลยจอก เหตุการณ์อำพอน้ำพอโต เหมือนนั่งเอาหลังคนเมืองได้เสียเฮ็ดตึกให้ลองนาไถมา เก็บขอนย้อนเงินเนี่ยเหมือนเฮาหันเป็นเรื่อง กวนเมืองใต้อิบมือจานจังสิกใต้อันว่านั้นย้อนปือว่าลายเฮ็ดอ่ำจะลายติ๊กโตยันสู่อ่ำจะลายคอนเฮียงกันอ่ำจะลายเอาวันเอาเมือง อ่ำจะลายปึ่งแผ่นดิน อ่ำมีน้ำกัดอีสัง ปอตัวในตั้งหูหมาออกก็เต็มบ่มีอย่างไก อ่ำใจปุ่งจามละได้ทิ้งบ้านทิ้งเมืองเลยเฮ็ดขุนเมืองได้ ปีหน้าทั้งหลาย วันเมื่อได้เฮาได้ก็ว่าเจ้าคืออ่ำจ้า ไรวะฮะ โกกลางตึกเล่าไก่ ปีหน้าทั้งหลายวนได้ ตกมาถึงเสียนวี ยื้อมาถึงลาเซียวเพียวมาถึงหิมสีโป้ พอถึงเมืองใหญ่ก็บ่ได้ถึงวันให้ ปีน้องเขาวนได้ว่า ไล่เฮ็ดได้น้ำกัดซึกได้เลยซึกโกกลางไว้ในปึงกันบ่ไกล ปีน้องทั้งหลาย เออเปิ้นมีน้ำกัดหัดหานเปิ้นหัดเขียด ซึกได้มีน้ำกัดก็เลยมีน้ำกัดก็ลีเนี่ยตื้อดังมันขึงน่ะเดี๋ยวเมื่อเฮาหาไปเกิดเกิดมาเยาหันอ่ำขะล่องขลาแน่อ่ำปองปึงในทางการเมืองในในทางการลุกขึ้นเอาขึ้นแผ่นดิน เล่นเข้าซุ่มเข้าก็เปลี่ยนไรเออพี่น้องเขาว่า เพราะว่าเงาลายลูกพื้นในมันหึงกว่าซึกได้มันพอน้ำพอตูปไหนก้นเมืองเลยอิ่มมือจานกว่าเฮายังสีในเอาไว้ ถามว่าก้นเมืองอ่อนกันปลายพี่ยันขึ้นยื้อที่ไหนย้อนเบื่อซึกได้ไหนลอง เล่งเข้าซุ่มเข้า เอาพาฮัดละ ซึกได้มีน้ำกัดเหมือนโกก้างอยู่ห้าเหมือนเขียนเออยู่ห้าเหมือนเอเออารักันอาร์มี่ซึกรอบแข็งห้าเหมือนซึกคางเขาอยู่ห้า จันมันปึงกัน เหมือนคน ขี่ซอกดิน และคนขี่ฮือมิน เหมือนคนขี่กายก็เหมือนคนขี่ควาย น้ำกัดซึกไตหมอกกาหน้ากุ้ยปีนั้นอะไรทางเรียกกันเนี่ยมันจะ คู่หันอยู่ห้างเผยห้างมัน ย้อนอะไรซึกไตเนี่ยก็เลยเป็น เจ้าจีเวียงนั่นจีเวียงในก็เก็บขอนย้อนเงินเส หาไปบางมีบันมีดูเก่านาขึ้นดูเก่ารถกาดูเก่า เพราะว่าลูกขึ้นได้ลืมเอา นาทีจ้อยว่าตาจ้อยเนี่ยอยู่เกี่ยวเกี่ยวเบาๆสุดๆเลยก็เย่ากว่า เอออันนี้นะ ปุ่งเตียงมันเฮาเป็นลอยแต่อ้างเนี่ย เฮาไข่หุ่มป้องอยู่ห้าใต้เนี่ย น้ำกัดมี ต่างหุ่มน้ำ ปลายวนเก่าๆปลายวนเนื้อป่าเถื่อนเรา อาหมอด้วยการไกลหมอปกป้องหมออ่อนหุ่มหมอพร้อมกัน ไต้สูเนี่ยพอดีไข่พ่อง ปุ่งเตียงมันเฮาเป็นลอยกัน ปอไข่หูลองเปิ้นเนี่ย လူလိုက်တဲ့ဖြင်းလီလီ ปีน้องทั้งหลาย ไตอันว่านั่น กว่าเตียกนึงจึงคือฮะอันจันมันสูงเสียลอย จันดีค่ะ ภาษาความราธาปิญญาฮะ นำกัดหัดหานฮะลายติค่ะสิค่ะจึง วันมื้อนี้ ซึกไตอันว่านั้น มันก็เหลือจือมัน แผ่นลิ้นคืบนึงเนี่ยอย่าไปว่าศอกนั่นนะคืบนึงเนี่ยมันขี่ได้ฮะวันมื้อนี้ ฮะ พอหิมกันมากก็ลอยนั่นเออลอยในจิกมันมุนนี่ เออพี่น้องทั้งหลาย อ่ำหู้ซ้ำเฮ็ดอ่ำเฮ็ดซ้ำว่าหู้ เปิ้นหาเกิดใหม่ปอปอกมีมากุ้ยนี่พี่น้องเจ้าคือเมืองสลอยจงต้องกันฮะ ปีป่นมาเนี่ยต่อถึงยามเดียวยังไม่ถึงปีได้เป็นซิมไรกว่า แปดจีวิง ไปหน้าบ้านกูก้างเขาซิมแลขังเลย อีเขาสิไหน ซึกใต้ได้เนี่ยลองเตมันดีซื่อจึก เปจึกเพียงหลังสิได้ปันเขาก็เซียนก็เซียนให้เขาเพียงคอตายสิ มันดีอายเพิ่นนะนำกัดตังหูป้ายวนเขา ยองตานะยองปาวายองยาทูออจา พอมีเหลือนมีเหลาพอมันยองมันอ้ามันก็มันกว่าไกลไหนอ่ะพี่น้องหลาย เออตั้งเฮ็ดใน มันนำคืบหน้ามันมีอย่าง วันตัวก็วันออกวันตัวก็วันออกกลางวันขึ้นกลางวันลง ข้าวหือน้ำคงขึ้น ข้าวแห้งน้ำคงแห้ง น้ำปางน้ำคง ไหลขึ้นไหลลง พี่น้องเขาวนได้ว่า น้ำกัดหมอกกันได้ไปแต่ได้อ่อนหูสิได้เอาวันเอาเมืองแล้วตึกเอาเพียนลิ้นอ่านว่าอะไรมันหลูลาดเย้าในซึกได้เนี่ย ปอกันไรเย้า ไล่เฮ็ดไล่สั่ง โลหมอเป่าโลหมอโซดบ่หมอเป่าหมอโซได้เฮาได้เฮ็ดอยู่ไร ฮะ เออมันบอกกันน่ะนะฮะ ซึกได้ได้จุ่มเลยก็ยอพี่น้องอะไรก็ถามเลยนะ เกี่ยวกับไหนเนี่ยเขาลาดว่ามันแก่กันนั่นไงกุยกับมันแก่ในสายตาคนเมืองมันแก่ในสายตาเจ้าคือเลยมันแก่ในการอ่อนโหลุกขึ้นเอาขึ้นเมืองเลย เป็นลมมองซึ่ง ห่างแก่ไปมันแก่ที่ ต่อได้ เออดีนะฮะพี่น้องค่ะ กับนั่นแหละลูกว่านี่เจ้าคือเขา เขายื้ออะไรนับจีเวียงมัน เจ็ดจีเวียงแปดจีเวียงค้างเขียนก็คือกู้ก้างก็คือเทียนอีก็คือรอกแข่งก็คือย่างกัน ซึกได้ในสู่ตึกหลายๆคือบ่ถามสู่ได้ๆแล้วฮะสู่ยื้อหลายๆหมู่บ้านนะหมู่บ้านไหนไหนฮะน้ำกัดสู่ด้านหูสู่ปิญญาสู่เฮ็ดอะไรมอกกันได้ฮะอำดีเลี้ยงเขาทางรู้ก่อนพี่น้องเขาว่าเอาปุนสุนโตเป็นที่ดังกันนั่นกุ้ยอย่าไปวนว่าคนเมืองงือคนเมืองอ่ำอื่นเออเลยคนเมืองเลียดกับปานนี้เหลือเปิ้นหู้ลองสู่อยู่เอ้ยย้อนเปือว่าอ่ำมีน้ำกัดเปิ้นจังมาวัดหูไตไต้อ่อนกันไปพี่ยันหุ่นเยย้อนก้นหลวงไตอ่ำเหตุการณ์จื้อจ้าที่ดีเหตุการณ์ด่าดูเก่าโอ้ยลีดูเก่าปีนอกดูเก่าเอาเปิ้นเป็นอย่างลื่นสุดมาอีญาหังอ่ะฮะเออเนี่ยก็วนด้วยเงาลายซึกได้เนี่ยเพราะมันคืบหน้าเที่ยงห้าปีหกปีตั้งนานเนี่ยมันได้กว่าลึกอ่ะดีกว่ากันเยอะพี่น้องเขาว่าเอออันมันลึบตึกซึกมานั่นเดี๋ยวนี้จากเมืองขี่เล่าไก่ชิ้นสวยหอถึงมาเสียนหวีป่นกว่าป่นมาตกปลาลาเซียวลึงมาสี่โป้มายอบปิลุจิตจอกเลียนดังเสียงเกี้ยวเหมือนมวดเหมือนไก่นั่นแหละเขาจะได้เพิ่นมาเป็นก้นอ่อนกันม้วนเลยเขียนไอ้เขาลืมลำรวยติ๊กโตซึกมันตับเลยเขาหัดกว่ายื้อฮะเออซึกไตเหลียวเจ้าคือเนี่ยเฮ็ดพลาสู่เทียงรู้บ่พอเจ้าคือเนี่ยมันตึกนี่มันเฮ็ดนี่มันยื้อนี่มันเปียนี่นำกัดนี่สู้เขาย่อมหู้ลองปืนหมอทางนี่ปืนกันนั่นไปเออในเด้จุ่มเริ่มไรลองกำกองย้อนกินข้าวคนเมืองไงก็วนหางกวยเลยนะใครพิจใจก็พิจใจละเมื่อไรตรงตักพี่น้องเขาปันแห้งมีอยู่สองหัวข้อมาสุภาพ